พวกเองอยากเห็นไอ้ BIKII ตัวตึง number one number god แห่งนักพากย์หนึ่งหนึ่งกลับมา run วงการหนึ่งหนึ่งหรือเปล่า เปิดตัวมาเดี๋ยวจัด DISMON ให้ดูเลย DISMON กับใคร คอมเมนต์มาอยากดู DISMON versus ใคร ทำไมมีแต่คนดังมาเนี่ย น้องมุกมีอีกอะไรอย่างเงี้ย
พัมพะระดำพัมพัมพัมพามพะรำพัมพามพะรำพัมพามพะระดำพัมพามพัมพัมพะระดำพัมพามพัมพามพาม
เฮ้ยไม่ใช่ มันจะมาสาวเอาสาวเอาแบบนี้ได้ที่ไหนแล้วโหก็โอเคครับผมก็สวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะครับผมที่เข้ามารับชมอยู่นะตอนนี้นะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไอ BIKII X ทู ไม่เต้นเยอะเหมือนเดิมนะครับวันนี้พื้นที่ไม่มีดูหน้าหลังนี่ชิดกันละโต๊ะนี่ชิดกันละไม่ใช่อะไรด้านหลังนี่พี่กำลังติดแบบแผ่นซับเสียงอยู่นะเวลาพี่ทำอะไรเสียงดังแบบอ้าว อ้าวเฮ้ยไม่ใช่หมายถึงทำคลิปเสียงมันจะได้ไม่รบกวนไปข้างบ้านอะไรอย่างนี้นะกำลังแต่งหอกแต่งห้องเดี๋ยวมีรีวิวแบบชุดใหญ่แน่นอนนะครับผมโอเคครับผมตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะครับก่อนที่จะขึ้นปีใหม่ก็จะเอาอะไรสนุกสนานมาให้น้องๆทุกคนได้ดูได้รับชมกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็เป็นคอนเทนต์แอมตัวตึงสายไฮไลท์ พี่ก็อยากจะรู้นักแหละว่าพี่เนี่ยได้ทำการดันก่อนหน้านี้ดันวงการตัดต่ออย่างหนักหน่วงเห็นปะดันตัดต่อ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 เริ่มฮึกเหิมประเทศไทยเริ่มตัดตึงตัดเปียะใครก็ทำได้หยุดเวลาสตง stop ยิง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ใส่ตัวองค์ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยกำระเบิดแล้ววากไประเบิดตู้มหมดตี้อะไรอย่างเงี้ยมีแต่เท่ๆวันนี้ขอมาดันสายไฮไลท์กันหน่อยละกันมีน้องๆหนูๆหลายคนบอกมาว่าพี่สายไฮไลท์เนี่ยช่วงนี้นิ่งกริบเลยนะเงียบกริบเลยเหงาหงอยอ่ะโอเคได้ถ้าอย่างนั้นนะเดี๋ยวไอ้ BIKII จะช่วยดันเองนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมารับชมกันว่าตัวตึงฝีมือแบบประมาณว่าตัวท็อปของประเทศไทยเนี่ยมีหน้าใหม่เกิดขึ้นมาหรือยังเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะไปรับชมกันบอกเลยว่ากระแสดีมากคนส่งคลิปมาบลากากบลาฮากบลาเฮิกบลาฮีกบลาโฮกเฮ้เฮ้ฮ่าฮ่าฮูฮูฮีฮีมากๆเลยภาษาอะไรไม่รู้นะแปลกันเอาโอเคครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เดี๋ยวเราจะไม่พูดเยอะนะครับเราจะเข้าคลิปกันเลยแต่ก่อนไปรับชมคลิปนะครับก่อนจะขึ้นปีใหม่พี่ก็อยากจะขอนะครับน้องๆหนูๆทุกคนนะครับช่วยกันกดไลค์ subscribe กดติดตามกดกระดิ่งช่อง ไอ BIKII X ทู ให้หน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจสู่สิบล้าน sub ไปกัน ล้านหนึ่งโอ้โหโอเคครับเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลย let's go ทุกคนวู้ฮู้
เปิดตัวแล้วกับกิจกรรมแบบจัดหนักจัดเต็มตลอดปี สองพันยี่สิบสอง กับกิจกรรม New Age map ใหม่สุดปัง เตรียมตัวรับไอเทมแบบจัดเต็ม บอกเลยงานนี้คุ้มสุดๆครับพลาดไม่ได้แล้วกับกิจกรรมยาวตลอดปี สองพันยี่สิบสอง กิจกรรมแรกในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม ถึง เก้า มกราคมก่อกำเนิดนิคมรกร้าง กิจกรรมพิเศษ New Age ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม ถึง เก้า มกราคม กับ skin และไอเทมแบบ Full Option ยี่สิบเก้า ธันวาถึง เก้า มกราคม ล็อกอิน และลงเล่นแจกจุกๆรับปีใหม่กับ skin เอ เค ถาวรและไอเทมอื่นๆอีกมากมาย หนึ่ง มกราแจกไอเทมฟรีปี สองพันยี่สิบสอง วันเดียวเท่านั้น ย้ำวันเดียวเท่านั้น และพิเศษสุดกับตั้งตี้ขยี้ปีใหม่ หนึ่งถึงห้า มกราคมนี้ จะหนักจะเต็มตลอดเดือนมกราคม กับ Free Fire และ Free Fire Max ที่ Garena Free Fire Thailand
โอเคครับผมตอนนี้ก็อยู่หน้า Facebook ไอ BIKII X ทู เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดติดตาม กด Follow Facebook พี่ก็กดไว้ซะนะทุกคนนะ เพราะว่าคอนเทนต์ดีๆ เดือดๆ มาแน่นอน กายธวัฒน์ นัดดาเวศ โอเคทุกคน คอนเทนต์วันนี้นะครับ พี่โพสต์ไปแล้วนะครับ ว่าตัวตึงสายไฮไลท์อยากแจ้งเกิดส่งมาขอเวอร์เวอร์ ถ้าเวอร์จริงพี่ดันให้เองน้องรัก โอเคเปล่าโอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปรับ ความคิดเห็น หนึ่งจุดหนึ่งพัน นั่นไหนใครบอกว่าสายไฮไลท์มันเงียบเฉาอับเฉาไม่ใช่นะครับ ถ้ามาอยู่ในช่องไอ BIKII เมื่อไหร่ปั๊บ พันคอมเมนต์เฮ้ยพวกเองว่ามันทำง่ายเหรอพันคอมเมนต์อ่ะยากมหาศาลบาลากากเลยนะครับน้องๆหนูๆโอเคเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปแรกกันเลย let's go เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปแรกกันนะครับทุกคนครับนี่ครับพี่บิ๊กสุดหล่อห้ามได้จัดมาพี่เนี่ยพร้อมที่จะดันพวกเองทุกคนแล้ว ภาพสวยคมชัดเสื้อแหลงแดงแบบเท่ๆเม็ดแรกเปิดไปได้สวยเล่นในโทรศัพท์บอกเลยว่าโทรศัพท์ก็เฮี้ยแล้ว <laughs> ปรับปุ่มซะใหญ่เลยฮัลโหล ลากหน่อยสวย กูแดดนะชื่อกูแดดเฮ้ยภาพสวยนะอันนี้ถือว่าใช้ได้ รู้สึกว่าจริงๆอ่ะพี่ไม่ได้เล่นนานมากแล้วนะทุกคน Free Fire ตั้งแต่เขาแยกคอมกับเนี้ยมันหาห้องเอ้ยมันหาคนไม่เจอทุกคนว่าปะมันหาเจอยากมากหาไม่ค่อยตัดต่อนะแต่ถือว่าฝีมือดีภาพคมชัดมาก พี่พี่พี่โอเคนะพี่โอเคกับคนนี้นะ ช็อตยังไม่มีแบบประมาณว่าเวอร์วังอลังการมากๆนะครับเพราะว่าส่วนมากจะเป็นแบบเอาตรงๆเนาะยิงยิงหมูเห็ดเป็ดไก่แต่ถามว่าอยู่หมูเห็ดเป็ดไก่แล้วไงอ่ะมันก็ขยับได้เหมือนกันในการลากเม็ดเดียวแล้วยิงโดนหัวเลยก็ถือว่ายากฝีมือโอเคใช้ได้ใส่หมวกใส่หมวกคุ้นๆเหมือนคนดังเลยอ่ะ โอเคนะพี่ชอบในความภาพชัดมากแล้วก็เล่น smooth นะครับ smooth หมายถึงว่าแบบเล่นไหลลื่นไม่ได้ติดติดเออมีชักกระตุกงุกงักงึกงักนะครับช่อง เดดทีเฮดส่งบ่อยนะครับน้องเดดนะครับผมมันอ่านว่าเดดเดฟหรือเปล่าตรงเนี้ยกูเดดกูเดฟ หนึ่งจุดหนึ่งห้าพันติดตามนะครับอย่าลืมมากดติดตามน้องกันด้วยนะครับทุกคนโอเคเปล่าเป็นกำลังใจกันดีครับโอ้ยชาว Free Fire ฮัลโหล ไปกันต่อนะครับน้องสิริวิทย์นะครับผมให้ชื่อคุ้นๆคนนี้อะไรวะ DISMON หรือเปล่าเฮ้ย DISMON ทู เอส เก้าหมื่น ติดตามเปิดมาแบบฉีกหนังสือพิมพ์ น่านกูว่าแล้วเห็นบ่อยครับนี่เฮ้ยแล้วเล่น smooth แบบลื่นมากเล่นแบบเนี้ยเล่นแบบหมุน ice wall ice wall หนึ่งโอ้โห ice wall บิดขวางหนึ่งรอบเลยอะ ice wall บิดหนึ่งรอบแบบพิ้วๆนี่ยังไงยังไงบอกว่าอย่ายิงโดนกูนะกูจัดฉากอ้าวไม่ได้ พูดอย่างนี้ไม่ได้นะเสียชื่อเสียง อันนี้เล่นแบบ full game เหรอน้อง แต่เล่นสวยนะกูไอ้ไอ้ DISMON เนี่ยเฮ้ย ไม่ได้ดู DISMON หนึ่งหนึ่งนานแล้วเอาเปล่าคอนเทนต์หนึ่งหนึ่งอ่ะพวกเองไม่ได้ดูพี่ภาคมานานแล้วฟังตรงนี้ครับพวกเองอยากเห็นไอ้ BIKII ตัวตึง number one number god แห่งนักพากย์หนึ่งหนึ่งกลับมา run วงการหนึ่งหนึ่งหรือเปล่า เดี๋ยวเปิดตัวมาดิดอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เปิดตัวมาเดี๋ยวจัด DISMON ให้ดูเลย DISMON กับใครคอมเมนต์มาอยากดู DISMON วี เอส ใครเดี๋ยวพี่จัดให้เนี่ยทรงพิ้วเล่นหนึ่งสี่อะไรอย่างเงี้ย DISMON น่ะ เอาเปล่าไอ้ BIKII จัดให้เลย แนวหนึ่งหนึ่ง เอ เอส เอ็ม อาร์ ด้วยมีเสียงโบบะโอ้โหแล้วยิงคมจัดยิงคมจัด DISMON ใครชอบ DISMON มากดไลค์ subscribe กดติดตามได้นะครับน้อง DISMON ทู เอส เอส ทู เออ นี่นะครับดูดิโอ้โหแม่สายไฮไลท์ยอดวิวมันไม่มาได้ไงคนดูช่วยกันสนับสนุนดีครับน้องโอเคไปต่อไปนะครับไม่มีคลิปมีแต่ไม้ขีดแฮ่เกินไปหรือเปล่าเดี๋ยวก็เจ็บที่หัวเองอ่ะเฮ้ยต่อไปเฮ้ยเฮ้ยคนดังคนดังน้องกลวัฒน์พวกเองอาจจะงงกลวัฒน์ใครอ้าวไอ้แกงไง มาไอ้แกงแกงแกงเฮ้ยอ๋อเปิดมาแบบเท่แก๊งหนึ่งเก้าเก้าเก้า เอส นะครับ ปีเกิดหรือเปล่าพี่อยากรู้อันนี้คือปีเกิดเองว่าเปิดแบบมาเวลเปิดแบบมาเวลนั่นน่ะเฮ้ย มันเอามาจากไหนรูปแบบเนี้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ชอบ ไปเอามาจากไหนอะอยากได้เอามาทำ intro เปิดตัว เปิดช่องอะดูดิมีรูปแบบกูนึกว่าสไปเดอร์แมนอันเนี้ยอันนี้อะไรอะบูเบอรีน X-Men หรือเปล่ามือแดง แล้วนี้ ขับมอไซค์แล้วแม่งเข้าฉากมอไซค์ ไปเอามาจากไหนคนดูใครใครรู้บอกพี่หน่อย นะหนึ่งหัว ภาพอย่างคมอย่างชัด มาเล่นอย่าง smooth ไม่มีกระตุก พิกเซลไม่มีนะครับเป็นการ export ไฟล์แบบประมาณว่า ใช้ bitrate สูงนี่นะแต่พี่มันช่ำชองเอาให้เกือบตายโอ้โหดูดิยิงอย่างเปี้ย shockwave เมื่อกี้มี shockwave เฮ้ยเพลงได้ป่ะน้อง เฮ้ยมันโอเคนะมันโอเคเฮ้ยมันโอเคมันโอเคมึงเหมาะกับการเป็นคนดังเอาจริงนะน้อง จริงจริงจริงดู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 แล้วมีคนตรงนี้ เออมึงเข้าท่าว่ะไอ้ไอ้แก๊งแม่งสุดยอดมากเลยให้ไปช่วยกันกดไลค์ subscribe กดติดตามหน่อยนะ ดูดูดูแม่งโอ้โหแม่งช่วยแม่งดีว่ะแป๊บเดียวแต่แต่แต่ detail เยอะนะคนดูดู ดูดิมีการตัดอันนี้แล้วหมุนใช่ป่ะแล้วก็ใส่เอฟเฟกต์ท้องฟ้าแล้วต้องไปตัดภาพรถภาพนู่นภาพนี่ภาพนั่นมาแปะ หรือว่ามันเป็น template วะไม่น่าใช่ template หรอกมั้ง เพลงพี่ชอบเพลงแนวเนี้ยมันปั่นๆดี แต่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  แต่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 เห็นไหมเฮ้ยฟังแป๊บเดียวรู้ทำนองเลยอ่ะ โอ้โหมีโยกจอสวยป่ะเพลินมากเพลินมาก แล้วเล่นดีจัดด้วย จริงๆจริงเหมาะกับการเป็นคนดังโอ้โห อันนี้มันคือท่าเหรอไม่ได้เข้านานเกิน อย่างเท่เลยอ่ะยันลูกบอลไฟแล้วก็ยิงแม่งเลยเปลี่ยนหน้าหนังสือพิมพ์โอ้โหดูนานเกินไปละแต่มันเล่นเวอร์จริงนะทุกคนก็ต้องเข้าใจนะอ่ะหัวหนึ่งมาดิ ปั๊บปั๊บโคโน่ปั๊บหัวสองมาดิปั๊บปั๊บเต็มตัวเล็งข้างต้นไม้เลือดไม่ปั๊มเดี๋ยวเสียช็อตไฮไลท์เท่ๆเล็งรอยังไงจุกจุกนั่งจุกหลบจุกสะบัดจุกโผล่มาเล็งหัว โอ้โหสายงัดเฮ้ยพี่ชอบเพลงนี้พี่ชอบเพลงนี้น่าเอามาใช้น่าเอามาเล่นมากเลย เอาเอามาเอามาใช้ในช่องพี่เลยฮัลโหลบอกคนตัดต่อเลยเอาไว้มาใช้ในช่องพี่เพลงเนี้ยยิบแล้ว หวังว่ามันจะไม่ติดลิขสิทธิ์นะถ้าติดลิขสิทธิ์นี่คือจะไม่เห็นช็อตนี้นะครับคนดูนะพี่จะตัดทิ้งออกไปนะครับ <laughs> ติดหรือเปล่ากูดูก่อน อ๋อไม่ติดลิขสิทธิ์เพลงไม่ติดลิขสิทธิ์นะใช้ได้นะครับแกงหนึ่งเก้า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  เอส นะครับผมสี่หมื่นติดตามเกือบห้าหมื่นแล้ว ให้มันหน่อยไปห้าหมื่นไปเริ่มปีใหม่เนี่ยห้าหมื่นไปคนดูดันไป ไปกันต่อนะคนดูนะพุ่งเหลาให้สาวกรีดอยากเกิดครับมีแต่คนดังมาคิดเอาละกันพวกเองคิดเอาละกันตัวตึงมารวมกันอยู่ตรงนี้หมดแล้ว พุ่งเหลาลาเป็ดมาดิลาเป็ดอ้าวเอาไงไอ้แกงเจอดิดมอนบ้าไอ้แกงเจอดิดมอนบ้าหรือว่าเอาดิดมอนเจอลาเป็ด พวกเองอยากเห็นพี่ภาคไขอ่ะปาดขวายิงมาในจังหวะนี้แล้วเรียบร้อยหัวแตกกับบานแยกเฮ้ยเอาหรือเปล่าอยากเห็นหรือเปล่าไอวอมาจังหวะนี้ปิดไอวอไปหนึ่งรอบทวนครับโดดสวนกันมาแล้วสะบัดยิงเข้าไปยังไม่โดดปาดซ้ายมาแล้วหัวแตกกระบาลล้าวเลยนะ อยากเห็นไอ้ BIKII รันวงการนักพากย์อีกก็เปล่าเฮ้ยไอ้นี่มันก็เล่นตึงไอ้ มันจะชิลเกินไปแล้วนะ มึงจะชิลเกินไปแล้วนะ นั่นมือใช่ไหม เฮ้ตีนโอ้โห ไอ้บ้าเอ้ยใครชอบนะครับสไตล์ปั่นๆอย่างนี้ก็ติดตามได้นะครับสี่หมื่นติดตามนะครับล่าเป็ดครับผมฝีมือดีบอกเลย อ้าวมาอีกแล้วเฟิร์สบัตตัวตึงหลักพี่บิ๊กมูมูครับ ให้มีแต่คนดังอ่ะเฟิร์สบัตอ้าวช่องใหม่เหรอหนึ่งพันติดตามเรียบร้อยแสดงว่าช่องเก่าบิน เฟิร์สบัตครับแต่งตัวเป็นไก่แล้วระยะโจบฟาดเข้าไปตรงนี้ครับเมื่อกี้ไม่ใช่การยิงนะครับเอาด้ามลูกซองฟาดเหมือนกระบองเข้าที่กระดอเฮ้ยไม่ใช่ ฟาดเข้าที่ดั้งเลยไม่รู้สวยน้องสวยปั๊บระยะจูบหมดเลยว่ะเฮ้ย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  ยิงปั๊บสับปึ๊บยิงปั๊บสับปึ๊บ ปั๊บนี่อ่ะกระบาลแยกกระบาลแยกมาอีกตัวยังไงเจอแล้ว ว้าวว้าวมีแต่ช็อตดีๆพันติดตามได้ไงคนดู คนดูติดตามดิครับว้าวมีแต่ช็อตสวยๆแบบเนี้ย วงการ Free Fire จะต้องอยู่ไปอีกเก้าปีสิบปี โอ้โหถ้าพวกเองบอกเลยนะถ้าพวกเองอยากจะแบบผลักดันตัวเองในวงการ YouTube เนี่ยมันก็เหมือนกับการเล่นหุ้นนะครับการเล่นหุ้นก็คือต้องสนับสนุนให้คนเข้ามาเล่นเยอะๆให้คนมาติดตามเยอะๆเนี่ยพี่ทำคลิปแบบนี้เพื่อสนับสนุนให้คนดูคนอะไรชอบในแนวนี้เยอะๆพวกเองก็ต้องสนับสนุนโดยการกดไลค์เยอะๆกดแชร์เยอะๆยอดวิวเยอะๆใช่ไหมมันก็จะทำให้คนใหม่ๆอยากจะทำอยากจะเป็นอยากจะเท่แบบนี้ก็เข้ามาในวงการเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้น Free Fire ก็จะอยู่กับเราไปอีกนานเออเห็นไหมดีจะตายพันติดตามได้ยังไงกดไลค์กด subscribe มันกดฟรีมากดกันโอเคเปล่าโอ้โห ไปดูคนต่อไปกันเลยนะครับน้องชยกรไอ้นี่ก็มาบ่อยไอ้นี่ก็มาบ่อยน้องอะไรน่ะฮาโก้นะครับตอนนี้ฝึกตัดต่ออยู่กับพี่อยู่ตัดต่อภาพนะครับผมตัดทั้งคืนเลยเมื่อคืนนี้ตัดทั้งคืนเลย หมายถึงว่าตัดได้หลายรูปเหรอถึงตัดทั้งคืนไม่รูปแรกยังไม่เสร็จเลย โอ้โห นะครับฮาโก้นะครับเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนไม่ต้องหรอกไฮไลท์มาตัดคลิปให้พี่เอ้ยตัดรูปให้พี่เนี่ย ฮาโก้อาฮาลูกซองยัดกระบาลไป วาบเต้นไปหนึ่งทีหมุนตัวไปแล้วยิงไม่โดนขอแก้ตัวอีกหนึ่งทีแล้วเรียบร้อยหัวแตกกระบาลแยก ห้าร้อยติดตามร้อยเออไม่ใช่ห้าร้อยวิวร้อยติดตามนะครับติดตามมากดไลค์ subscribe ได้นะครับ คนต่อไปน้องเลโวคนกดไลค์ตั้งเก้าสิบเก้านี่มันคนดังแน่เลยคนดู ทำไมมีแต่คนดังมาเนี่ย นี่ตัดต่อทำเป็นภาพแบบเหมือนเก่าๆนะแต่ดูไม่ค่อยเก่าเท่าไหร่ดูทรงจะมืดมากกว่านะตาม มองไม่ค่อยเห็นเลยโอเคนะครับช่องน้องเรโวนะครับติดตามได้นะคนดูนะไปช่วยกันนะครับผมช่วยๆกันดันเว้ยวงการพวกเราอ่ะ คนต่อไปน้อง มิงหมิงมิงมิงหมิงไม่รู้ตึงไหมพี่กลับมาเล่นอ้ากลับมาเล่นค่ะแสดงว่าผู้หญิงผู้สาวแน่นอนเนี่ยผู้สาว ดูหน่อยแล้วกันนะไอ้หัวแตกไปดิ เอาเปล่าเอาผู้สาวเจอเว้ยยิงแบบหลอยยิงแบบหลอย วับนี่ไง เฮ้ยพี่มีผู้หญิงหลายคนนะอยากอยากวัดเปล่าอยากใครอยากดูแบบหนึ่งหนึ่งผู้ชายหรือผู้หญิงคอมเมนต์บอกพี่หน่อยยังมีอะไรนะตัวตึงๆสมัยก่อนนะมีกาเลสมีบาแลมอะไรอย่างเงี้ยเจอได้นะผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยมาล้มมันหน่อยดีไหม อันนี้ชื่ออะไรอะซีแลกเหรอมันอ่านว่าซีแลกเหรอเมื่อกี้นะ เว้มหัวแตกไป เว้มเฮ้ยแต่ถือว่าเล่นดีนะครับเล่นดีนะโทรศัพท์ด้วยใช้ได้เลยนี่กระโดดยัดกระบาล สู้ๆไม่ได้ฝากช่องมานะครับไม่รู้จะให้กดติดตามยังไงนะครับไปติดตามเฟซกันได้นะน้องๆด้าโอเคต่อไปเดี๋ยวมาดูมาดูหน่อยพี่บิ๊กนี่น้องคาฟาลิสชื่ออ่านยากจริงคนสมัยนี้อะไรกันไม่รู้ กูนี่งงไปหมดละชื่อแต่ละคน ปั๊บ โอ้โหเต็มท้องฟ้า วับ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 หนึ่งหัวยังไงโทรศัพท์ด้วย วับวับวับเปิดไปอีกหนึ่งหัวยังไงข้างใต้งัดงัดมีรอยอีก หมดตี้หมดตี้ไหมโอ้หลายตี้นะครับแล้วก็สโลว์ไปแบบเท่ๆอ่ะมีตัดต่อเล็กๆน้อยๆโทรศัพท์นะทุกคนต้องเข้าใจ หัวแตกปะ โอ้ข้างบนยืนสันหลอนยืนสันหลอนยืนสันหลอนหมดตีไปดิโชเซอร์เหรอมันอ่านว่าโชเซอร์เหรอพวกเองตั้งชื่อช่องที่แบบมันจำยากเนาะ ถ้าเองตั้งแบบกระจูกระเจียวอะไรเงี้ยพี่จำเลยพี่จำยาวเลย จำยันปีหน้า ปั๊บนั่นแตกอ้าวตาย โอ้โหตรงนี้นัวจัดตรงนี้นัวจัดว่ำหัวแตกไปหนึ่ง ตัดขวามาหัวแตกไปสองมีตัวไกลหนึ่งตัวตัวใกล้หนึ่งตัวเอาไงเอาตัวใกล้ก่อนปั๊บตัวไกลมีนะ ตัวไกลอ่าตัดไปตัวไกลวิ่งปล่อยไปโอ้โหโอ้สองหัวเลยเหรอลากแบบเมื่อกี้ เอาเรื่องเขาดูดิขนาดเล่นโทรศัพท์แล้วมีสะบัดด้วยอ่ะ เอาบ้าเอาบ้าอยากหนึ่งหนึ่งบ้าเจ๋งพอว่าไอ้หน้าไอ้น้องอะไรเนี่ยโชเซอร์พันติดตามมาติดตามได้นะคนดู ไปกันต่อครับไปกันต่อตึงจัดวันนี้ตึงจัดล็อกหัวล็อกหัวล็อกหัวอ่ะขอดูหน่อยล็อกหัวไหนเป็นยังไง ปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บเฮ้ยเฮ้ย step เล็งกระโดดล็อกหัวเคยเห็นอยู่ อันนี้พี่เคยเห็นแล้วมัน patch เก่าไม่ใช่หรอตอนนี้ทำไม่ได้แล้วมั้ง เฮ้ยเฮ้ยแต่อันนี้แปลกๆนะอันนี้อันนี้แปลกๆนะ โอ้ว้าวว้าวว้าวอันนี้แปลกๆนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันใช้ไหมคนดูว่ามันใช้หรือเปล่าไอ้เนี่ยมันใช่หรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ย แปลกๆมันแปลกๆมันจะเอาหัวมาทุกตัวเลยเหรอ มึงคือใครเนี่ย เฮ้ยมึงจะคลิปปะเนี่ยมันเกินไปนะ วี คิว เจ็ด โอ้มันเกินไปนะไอเนี่ยหนึ่งหนึ่งหน่อยไหมหนึ่งหนึ่งหน่อยไหมเจอดิสมอนไหม มันจะเจอตึงเกินไปแล้วตึงเกินไปแล้วโอ้โหมันเอาหัวหมดเลยนะครับ ต่อไปไหวไหมพี่ไหน ไฮตู่ประชารัฐเกินไปหรือเปล่า นี่มันของแท้ไม่กล้าแหย่มขอโทษทีครับท่านนายกขอแค่ออกช่องครับพี่บิ๊กสุดเลิฟจัดไปน้องคนกดไลค์เยอะด้วยหกสิบกว่า ใครวะเนี่ย ได้ทูช็อตอ่าได้ทูช็อตไหนไหนไหนมาดูเมื่อกี้อะไรวะปั๊บโดดฟัน เฮ้ยมันก็ทำได้เขาเขายืนนิ่งๆอ่ะมึงวัดอะไรล่ะแล้วก็ใส่หน้าโทษ โทษโทษโทษ ปั๊บแมตช์ที่สองปั๊บโอ้โหนี่มันแก๊งบอดแก๊งบอดวิ่งผ่านไปแต่ยิงยากไง หัวจัดไปดิ ปั๊บ ภาพต้องชัดอีกหน่อยนะอ๋อโทรศัพท์เหรอโทรศัพท์พอเข้าใจได้แหละพี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าโทรศัพท์จะทำยังไงให้มันแบบสามารถแบบ จับภาพได้ชัดๆอ่ะแต่ว่าเล่นดีนะมีสะบัดด้วยเห็นไหมสะบัดทุกครั้งที่จะยิงปั๊บแล้วก็สะบัดยิงเสร็จปั๊บแล้วก็สะบัดปั๊บเห็นไหมแล้วก็หาตัวต่อไปยิงปั๊บสะบัด อันนี้เจอพอดี ปั๊บปั๊บแต่สะบัดก่อนยิง โอ้แล้วมีเต้นตลอดด้วยนะขนาดเล่นในโทรศัพท์ถือว่าขยันนะทำขยันทำมาก ได้ทูช็อตนะครับผมดูแล้วนะสุดยอดโทรศัพท์เพราะว่าเป็นคนที่เล่นในโทรศัพท์ด้วยพี่เลยขอชื่นชมว่าทำดีนะครับคนดู ถ้าอะไรเนี่ยทำมาสี่ปีแล้วยังไม่ หนึ่งเค เลยอ้าว ต้องช่วยกันละมั้งไหน X กันสามร้อยคนดูครับน้องๆ ช่วยโชว์ให้ดูหน่อยได้ไหมกดไลค์ไป ช่วยโชว์ให้พี่ดูหน่อยได้ไหมคอมเมนต์ด้วยไปคอมเมนต์ด้วยกดติดตามด้วยพี่จะดูนะว่ามันจะถึง หนึ่ง เค ได้หรือเปล่าพี่ขอได้ไหมพี่ถามตรงนี้ว่าไอ BIKII ขอได้ไหมแค่ หนึ่งพัน น่ะ มันไม่เยอะเกินไปหรอกมั้งถ้าคนที่ดูมาถึงตรงเนี้ยคนละวิวที่มาดูเนี่ยมาช่วยกันกดเนี่ย X กัน ที เอช มันถึง ให้ของขวัญปีใหม่มันไปหน่อยไปคนดูสงสารมันหน่อยนะไปดูหน่อยดิฝีมือมันพอน่าจะสงสารไหมมา แบะยิงหัวไปหนึ่งโทรศัพท์ใช้ KineMaster ด้วยแบะยิงหัวไปสอง ด้วยความตั้งใจอันแรงกล้า ข้างล่างเจอสองสามหัว บ้า ก็ถือว่ายิงดีนะถือว่ายิงดีนะ แล้วคนนี้ถือว่าภาพโอเคด้วยทำไมภาพมันดูทรงเป็น อะไร อ๋อหยุดตามจังหวะเพลงกระโดดสไนสับหัวด้วยนี่เป็นไงวับ วับเฮ้ย jump shot ด้วยโทรศัพท์ jump shot มาดิ โดดสับวิ่งสับ โอเคนะฝีมือดีนะถ้าทำมาสี่ปีจริงอะมึงตอแหลกูหรือเปล่าเนี่ยถ้าสี่ปีจริงไปกดติดตามเลยคนดูไปเช็คมาถ้ามันไม่ใช่สี่ปีจริงไม่ต้องกดติดตามโอเคเปล่า โอเคนะทุกคนไปเช็คมาแล้วไปกดติดตามกันไปน้องคนต่อไปครับอยาก ทู เค ก่อนสิ้นปีโอ้โหมึงขอ สอง เค เลยเหรอเมื่อกี้ขอ เค เดียวอันนี้เท่าไหร่โอ้โห หนึ่งร้อยแปดสิบคนจัดไปคิซารุแล้วถ้าสมมุติว่าถึง สอง เค แล้วไม่ไปคอมเมนต์หน้าเฟซพี่ว่าถึงแล้วครับขอบคุณครับพี่บิ๊กนู่นเนี่ยขอบคุณ เอฟ ซี BIKII ครับอะไรอย่างงี้นะ ทุกคนไปกดยกเลิกติดตามมันนะครับหนึ่ง year in making YouTube มันบอกว่าหนึ่งปีแล้วที่ทำมานะครับจะอยาก สองพัน จัดให้มันไปดูฝีมือก่อนโทรศัพท์ด้วยคิซารุ comeback มา มีความตั้งใจทำป้ายอ่า follow เบ้ม เม็ดหนึ่ง เบ้มเม็ดสอง เม็ดสามอ่ะยิงดียิงดีไม่พลาดเลยสามเม็ดถือว่าใช้ได้ถือว่าถือว่ามันจะแบบดูไม่ยากเท่าไหร่ ปั๊บสอง บับสวย โอเคนะโอ้คนไทยมันฝีมือตึงเกินไปแล้วว่ะมันตึงเกินแต่ว่าตอนนี้การที่เราจะหาคนที่จะแบบ เขาเรียกว่า โหดกว่าชาวบ้านจริงๆมันต้องเป็นช็อตซุปเปอร์อาจจะแบบช็อตหนึ่งสามหนึ่งสี่แบบจริงๆอ่ะแบบไม่ใช่แบบไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรจัดฉากซึ่งจัดฉากเนี่ยเราดูออกนะคนดูนะพี่เนี่ยพี่อ่ะดูคลิปคนที่ส่งเข้ามาประกวดเนี่ย เป็นหมื่นหมื่นแสนแสนคลิปแล้วพี่กล้าพูดเลยเป็นหมื่นหมื่นคลิปแต่ตั้งแต่พี่ทำ YouTube มาแล้วดู reaction หรือว่าส่งเข้าประกวดอ่ะ ไม่สามารถจัดฉากแล้วเอามาหลอกพี่ได้พี่บอกงี้เลยถ้าใครเล่นแบบ วี เอส กันจริงๆแบบ fight กันจริงๆอ่ะเหมือนที่พี่เอาคลิปลงแบบเจอเวียดนามเจออินอ่าอะไรนะอินเดียอะไรอย่างเงี้ยจะเห็นใช่ไหมว่าพวกเรายิงกันเอาเป็นเอาตายแบบจริงๆอ่ะ แล้วถ้าแบบโชว์ฟอร์มได้อ่ะแบบไอเหมือนใครได้ดูคลิปที่เจอพี่พี่เจอเวียดนามไหมไอมาซอนอ่ะไอมาซอนที่มันยิงแบบโอ้โหพวกพี่ลุมสามหนึ่งสี่หนึ่งแบบจริงจังอ่ะมันเอาพวกพี่ลงหมดถ้ามีคนทำคลิปแบบนั้นแล้วส่งมาพี่จะเห็นเลยว่าไอ้นี่เกิดแน่นอนแล้วพี่อาจจะดึงตัวมาทำอะไรสักอย่างเออแต่แบบเนี้ยมันทำกันได้อยู่แล้วยิงบอทอะไรเงี้ยพูดกันตรงๆซะนะแต่ถือว่ายังยิงดีไงถือว่ายิงได้ดีตั้งใจหาช็อตนะ อยากเกิดค่ะแอมอยากเกิดค่ะ แอม ดูหน่อยละกัน มาเลยไทยเลดี้ด้วยนะ ปั๊บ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 ไอ้ไอ้วอหมุนรอบไอ้วอหมุนรอบตัวอ๋อสวยทำดีไปหมดยิงหัวแตกกับบานแยกวับไอ้วออย่างสวยอย่างเวอร์มันผู้หญิงจริงปะเนี่ยเฮ้ย มันเล่นโทรศัพท์นะคนดูเฮ้ย เฮ้ยมันเล่นเวอร์ไปเปล่ามันรีมันรีคลิปหรือเปล่าเนี่ย ไอ้น้องอ๋อมันบอกวิ่งร้อยยี่สิบห้าโอ้โหว่าอยู่รีคลิปหรือเปล่าอย่างเร็วอย่างจวดเลยอ่ะมาติดตามกันได้นะคนดูนะน้องไอ้ ดีด้วยอ่ะหมายถึงคนติดตามดูดีด้วยนะน้องมุกมีเกออะไรอย่างเงี้ย อย่าลืมไปติดตามกันนะอยากเกิดน้องเขาอยากเกิดคนดูอยากเกิดก็เปิดดิ เปิดแชทดิเฮ้ยไม่ได้นะหัวแตกกระบาลแยกนะกูเนี่ยโอเคไปดูกันต่อน้องอาโปโล วี ทู มา อาโปโล วี ทู นะครับขอบคุณ หนึ่งพัน sub นะครับล่วงหน้า อ่ามันพัน sub แล้วเปิดตัวมาแบบอลังการอ่ามีตามล่าค่าหัว ตั้งใจหาซาวซะด้วย หรือมันเป็น template วะครับ เมื่อกี้น่าจะ template เลย ปังปังเฮ้ยปังเฮ้ยคนเดียวสวยน้องตีหัว เอ เอส เอ็ม อาร์ Apollo ตัดด้วยไอ้นี่มาดีนะไอ้นี่มาดีทรงมาดีรุ่นหัวไป มาเจอแล้ววับ วับ วับโอ้โห ไอ้นี่ฝีมือเอ้ยพี่ชอบเสียงแบบเมื่อกี้เจ็ดเจ็ด คนตัดต่อครับน้องโพสเตอร์ครับไปหาซาวแบบพวกแบบพิกเซลแบบเมื่อกี้มาใช้ด้วยนะ น่ารักอ่ะตืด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 โอ้ ตัดเท่ด้วยว่ะ เพลงดีเพลงหาใจเข้าใจหาเพลงใส่นะ อ๋อตัดฉากลงมาอย่างนี้ด้วยสวยเลยนะเฮ้ยจริงๆมันไม่ควรพันนะมันควรไปอีกนะใครชอบนะครับอย่าลืมมาติดตามน้องอโปโลด้วยนะคนดูนะ พันติดตามเองเป็นไปได้ยังไงอ่ะคนดูโอเคนะครับวันนี้ก็ดำเนินการมานะโอ้ยังเหลืออีกเยอะเลยตัวตึงตัวดังคนดังกดไลค์เป็นร้อยเหรอใครอะผู้เล่นประเทศลาววิน่าจับมาหนึ่งหนึ่งอ่ะคนดูแต่ว่าต้องเป็น อี พี ต่อไปนะครับ อี พี นี้ขอหยุดไว้ที่น้องอโปโลนะครับผมไหนวะไออโปโลอยู่ไหนอะอโปโลตรงนี้นะครับพี่กดว้าวกระดอลาวไว้ก่อนจะได้จำได้ว่าต่อไปเป็นน้องไอเลเวลนะครับผมโอเคนะครับวงการตัดต่อวงการไฮไลท์วงการทุกวงการวงการหนึ่งหนึ่งวงการนักพากย์จะต้องดำเนินการก้าวหน้าต่อไปด้วยฝีมือไอ BIKII X2 บอกเลยว่าพวกเองต้องสนับสนุนพี่แล้วล่ะโอเคครับถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับพี่เพื่อที่จะผลักดันวงการของพวกเราต่อไปด้วยนะครับโอเคอย่าลืมขอคนละหนึ่งแชร์ด้วยนะครับคนดูนะเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับอยากดูคลิปอะไรอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ข้างใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับพี่อ่านหมดแน่นอนไปแล้วเจอกันสวัสดีครับ ว้าว